'Cause cover girls don't cry after their face is made. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart.
นี้ผมก็จะมาเล่นอ่า Mini World Block Art นะครับ โอเค เสียงน่าจะมีนะ ไม่รู้จะมีเสียงหรือเปล่า งั้นอ่า คือผมไม่เล่น Mini World มาตั้งนานละ เออ งั้น งั้นก่อนอื่นก็ โอ้โห เงียมั่งอ่ะ อ๋อ เข้าใจละ ลืมวิธีดูของใน Mini World อะ เผลอกด E ตลอดอะ จบก็คือกด B เพื่อการดูของอ่ะ เฮ้ย ต้นนี้ต้นกรงเล็บมังกรดีกว่า โอเค งั้น อ่า ก่อนอื่นต้อง เพิ่มอะไรที่อย่างเนี่ย ต้นไม้ไม่ว่าก็เปลี่ยนไปมากนะ อืม แต่ก็ตัดไม่หมดหรอกนะ มันสูงกันไป อืม เห็นว่ามันเกิดใกล้ๆไฮไฟด้วยดี เห็นว่าไฮไฟของ Mini World มันอัปเดตใหม่ด้วยดี ให้มันดีขึ้น เอาละ ต้นไม้ Mini World มันก็ตัดยากขึ้นนะ งั้นตัดประมาณนี้ก็พอละ ให้หมดก็ช่างมัน ตัดเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ย ถึงตัดกิ่งไม้ไปก็ได้ ไอ้ กิ่งไม้ไม่ไปตอ เออ งั้น อ่า อยู่ไหนนะ งั้นเอาหินไปกันนะ หินสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เหมือนว่าระบบมันก็เปลี่ยนไปจาก Minecraft นะ ระบบเอาชีวิตรอดนะ ไม่เหมือน Minecraft แล้วตอนนี้ หินบล็อกจะเหมือนก็เหอะ ครับ อะไรบ้าง pickaxe สำคัญที่สุด แล้ว อ่า โต๊ะอันนี้ยัง craft ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ขุดหินเลย งั้น craft หอกแล้วกันนะ หอกประมาณสอง ผมต้อง อ่า เก็บหินให้เยอะ นี่ตรงนี้ทะเลทรายก็ ฟาร์มได้พอดีพอดีเลย งั้นอ่า ครับเป็น ไม้นะ ครับให้หมด แล้วอ่า ครับไปดีอะ ขวาน เรียบร้อยครับ งั้น เอาอันนี้กันนะ ขวานแล้วก็ อันนี้ไม่ว่าเสียงจะชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม เคยทรายก็เปลี่ยนไปเยอะนะแต่ก็ จริงด้วยเมื่อก่อนไม่มีบล็อกกระบองเพชรแบบนั้นนี่ มันต้องใช้ขวานใช่ปะ โอ้เหมือนไมค้าไปแล้วตรงนี้ ต้นไม้แบบใหม่สวย สวยแค่ ดาว นี่คือจุดเกิดของข้า คู่มือดูลุงดวงดาว อ๋อ ออกจากมีแค่นั้นเองเหรอ งั้นอ่า ตัดไม้นี่ดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันอัปเดตอะไรบ้างอะไม่มานานละเป็น เป็นปีกันเนี่ยมีเวอร์เอ้ยมีหมู่บ้านด้วยโห เมื่อก่อนก็ไม่มีนะ อ๋อ ถ้าฮุบได้ก็ได้กิ่งไม้อะไรอะ เห็นว่ามีบอสเทยชายด้วย เป็นหนอนอะ ชอบดี ตอนนี้ฉันจะไม่ได้เกมเดียวละทั้ง Minecraft แล้วก็เกมอื่นๆนะ เล่นหลายเกมด้วย มีอวตาร อ๋อ เฮ้ยมีแมงป่องด้วยโหแมงป่อง เฮ้ยถ้าฆ่าจะเป็นไงอ่ะ ไม่เคยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นกกระจอกเทศมีเนื้อเหรอ โอ้โหปุ่มคิด เนื้ออะไร มันคือเนื้ออะไรแน่ไม่เคยเห็นมาก่อน หืม หานกกระจอกเทศดิบโอ้โห นกกระจอกเทศก็มีด้วย กินด้วยต้องกินอาหาร ตอนนี้นกกระจอกเทศกินได้แล้วก็ดี จะได้ทำเป็นอาหาร นี่มีอาหารแล้ว ตัวอะไรอ่ะอุ้ยอูดดีไม่ครับก็จะเพิ่มอูดเหมือนกันนะอูฐก็ชอบดีเฮ้ย มีมันด้วย อ๋อ เฮ้ยหวัดดีลุง มีอะไรบ้างอ่ะกล่องก็ไม่มีอะไรสักอย่างเลยโอ้โห ดีโต๊ะค้าง อืม มีให้แลกมั่ง เอ๊ะ นี่บ้านดีนะเหมือนอ่าพักที่นี่กันนะ เดี๋ยวผมต้องหาขนแกะก่อนนะมันต้อง ที่ผมต้องหาอะไรมาครับเตียง นี่เปลี่ยนไปมากอ่ะไอ้นี่เวอร์อ่ะ โห คิดเธอคิดถึงเกมนี้ มากอ่ะนะฮะ ค่อยสำรวจต่อกันนะมัน มีอะไรเยอะแยะต้องแบบ อยากรู้อยากเห็นอ่ะคือผมไม่เช็คของเลยนะตอนโหลดมา ใหม่ๆนะรีเวอร์อ่ะ เออ นี่ตัวอะไรแกะเหรอทำไมมันรูปร่างแปลกแปลก เนาะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ อ๋อจริงด้วยแกะมันไม่มีขนนะไม่มีขนให้ drop ด้วย ลืมไป ต้องหาปุยฝ้ายนะ จำได้อยู่ ผมได้มาครั้งหนึ่งละตอนอ่า หลายเดือนที่ละ มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เอ่อ ดอกไม้ก็สวยสวยเก็บไว้เพราะว่าจะเอาไปทำยา อะไรสักอย่างเนี่ย ในมีเวอร์เป็นอาหารเป็นยาอาหารเป็นยา เฮ้ย ไม่ได้อะ มันไม่จับขนแกะอะ เอออุ้ยเจอปุยฝ้ายอะ ไม่รู้มันจะพอเปล่าอะ ไหนดิ ขอตั้งค่าเกมแล้วกันนะคือผมไม่ถนัดอะ ปุ่มลัด เป้ เป็น E ได้ไหม โอเค น่าจะได้ ย้ายได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยโอเคได้อันนี้ก็ได้อยู่ ย้ายเป็น E ก็ดี ถนัดดี ด้วยต้องหาหิน เราต้องหาได้ดิ ขุดก็เจอก็ได้ดิ ขุดตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า นานแต่นานว่า อ๋อต้องคาบครัวพอดีเลย เมาส์หลอนอะเมาส์หลอนเมาส์หลอนเมาส์หลอนเชี่ย โอเคได้อันนี้มาแล้ว ครัว หรือว่าเสียมอะ บ้านไทยเรียกว่าเสียมอะ ถ้ามันเสียงอะไรแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยครับพอดีผมใส่หูฟังบลูทูธเนี่ย หรืออาจจะไม่ชัดเลยก็แบบตอนนี้ผมใส่หูฟังบลูทูธเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ คือว่าจะซื้อไมค์ใหม่อยู่ เนี่ยผมยังไม่มีไมค์นะใส่หูฟังบลูทูธ เนี่ยเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ ก็ขออภัยด้วยครับ ก้อนหิน แถมบ้านนั้นก็ไม่มีเตียงด้วยอ่ะ โอเคได้โต๊ะคราฟมาแล้ว โต๊ะคราฟมาวางไว้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้กันนะ มันให้คราฟเลยบ้าง อืม เตียงอ่ะ โอ้โหไม่พออ่ะ ต้องหาปุยฝ้ายเพิ่มอีกเหรอ เมื่อก่อนโต๊ะคราฟมันใช้ไม้นะตอนนี้มันใช้หิน โอ้สุดยอดมาก ไม้คราฟก็ยังเหมือนเดิม หาปุยฝ้ายดีกว่า เฮ้ยไฟก็สวยขึ้นนะแต่ว่าไม่ไม่ครับนี่แบบนั้นมากนะ เนี่ย อันนี้อ่ะโอ้ยมีกล่องด้วยอือดี ดีกว่าไมค์ครับซะอีกอ่ะโอ้ ไข่นกกระจอกเทศ ดีกว่าไมค์ครับอีกอ่ะโอ้ นี่ไงเตาเผา เชื้อเพลิง แล้วก็วัตถุดิบ โอเค ขอแบบนี้นี่เอง ผมอยากอยู่บ้านลุงอีกสักพักกันนะ อืม ของแต่ยาก็เยอะพอสมควร เออเสียดายนะมันไม่เพิ่มอะไรนั่นนะ นี่อ่ะมันคิดได้ไหม ไอ้นี่มันทำอะไรได้อ่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับเกมนี้นานลืมหมดละ ปุ่มพิษมันทำอะไรได้ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้อะ ไฟห้าอันก่อนนู้นโห แล้วไอ้ของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้าง อ๋อเก็บทั้งหมด เก็บ เยี่ยมเลยไม่มีอาหารจริงด้วยอาหารก็มีอยู่ เฮ้ย เอาไงดีวะเอาไงดีวะ โอเค งั้นครับ กองไฟกันนะ อันนี้ แล้วก็อัน แบบนี้ เอ่อ เออจริงด้วยมีเนื้อด้วย สองอัน แต่เสียดายนะของขายไม่มีอะไรเลย เยอะสามเซนแรกแค่ดีเดาไม่คุ้มอ่ะ เอาละ ได้เวลาไปหาปุยฝ้ายเพิ่มเติมตกใจ ตกใจแมงป่อง โอ้พิษมันทำอะไรได้อ่ะ ฉันตั้งจุดเกิดอยู่ตรงเอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ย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 ติดติด ไปที่ตำแหน่งบ้าน เรียบร้อย สุดท้ายก็คือที่นี่ เหี้ยเอ้ย ต้องหาปุยฝ้ายเพิ่มอ่ะ ที่เจอ สองอันด้วย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เหี้ยบอส แค่เจอบอสเลย นี่เหรอบอสคือตาย เก็บเพจดีกว่าอย่าสู้กับมันดีกว่า จะตายหาเขาดีอ่ะ เหี้ยบอสทะเลทรายเหี้ย น่ากลัว เออผมขอลองก่อนนะมันถ้าเปิดแสงเงาได้เป็น แสงเงา เปิดไงวะ แสงเงา เออก็เปิดได้นี่หว่า เฮ้ยภาพสวยอยู่นะเปิดแสงเงา เออก็ไม่ค่อยแหลกนะ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นผลคล้ายหยดน้ำ ต้องใช้ขวานทุบใช่ปะ คืออะไร น้ำยาง มันทำอะไรได้ สามารถล้างพิษ อ๋อ สังเคราะห์ผงยางแก้พิษอ๋อ ผงยางแก้พิษในการอ่า การฆ่าแมงป่องจำได้อยู่ ไม่ค่อยเจอนะ นี่อะไรอ่ะ ไปดูหน่อยกันนะ ขนสีขาว ขอกินขนไก่กัน ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ขนไก่ เอ่อ คราฟได้ไหม ว้ายเซ็งอ่ะ ต้องคราฟอันนี้อย่างเดียวเหรอฮะปุยฝ้าย ฮะ ต้องคราฟปุยฝ้ายอย่างเดียวเหรอ ไม่ตาย มีขนแกะก็ยังทำอะไรไม่ได้เอาจริงนะ นี่ไง ชั้นหี ขุดไปสักอันดีกว่า เดี๋ยวทำอะไรได้ เออไมค์ครับมันไม่เป็นแบบนี้เนี่ย อ่อยสวยออกอ่ะการอัปเดตเนี่ย เอ่อ ทิ้งดีกว่า เฮ้ยเจอเจอเจอ โอ้ยเนาะ ขอกดเลยเฮ้อะ โอเค พอใจอะ กลับดีกว่า โอเค เผาอันนี้แล้วกัน แล้วก็ทำเตียงเอ้ยได้เตียงมาแล้วขอบใจ เป็นเวลานานแสนนานกว่าจะได้เตียง ได้เวลานอน เอ้า ทำไม ทำไมนอนไม่ได้อ่ะ เฮ้ยขอ เผลอยืนบนกองไฟกำ งั้นเอาเนื้อดิบไปเผากันนะเผาให้หมดเลย สำเร็จ เออก็ที่ภารกิจสำเร็จ ได้ดาวหนึ่งก็ดี นี้ ตัวนี้ เพราะว่าไม่นอนไม่ได้ไปไป ไปไป ไปเน่า ขอหน่อย โอ้ยทำไมนอนไม่ได้อ่ะ แต่นอนได้สักทีโอ้ใครมาขวางอ่ะฮะ ฮะมีใครมาขวางไหม ดูดูแล้วไม่มีนะหา ทำไม ทำไมนอนไม่ได้ นอนนี่ไม่ได้อ่ะฉันย้ายบ้านเลยนะ ฉันขนของลุงไม่ได้ ขนของลุงให้หมดเลย จริงด้วยอ่ะฉันไปไม่ได้ เอาของบางอย่างไปดีกว่า เอาอันนี้เก็บ นี่เก็บนี่นี่ ไม่จำเป็นนี่ไม่จำเป็น อันไหนที่ไม่จำเป็นก็เก็บไว้ตรงนี้ นี้เก็บใบ เก็บ เผาก็ครับมีแล้ว เอาละ ฉันไม่อยู่บ้านนี้แล้วไปดีกว่า แบบนี้ก็ดี ว้ายกว่าจะนอนได้สักที ตกทะเลทรายก็นอนไม่ได้ ให้ตาย งั้นสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่านะ มีอันนี้ด้วย ลืมไป สวัสดีเจ้าแมวน้ำที่น่ารักของฉัน โอเคก็ตีได้อยู่ ฮ่า ฉันมีสัตว์เลี้ยงสุดตัวแล้ว อันนี้ทำภารกิจสายฟรีเอา เอาตรงนี้ ปั้นหิน สร้างไว้ตรงนี้ดีกว่า ให้ดาว จริงด้วยเตาเผา เอ้ยดิ อันนี้ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า ไอ้บล็อกนี้มันทำอะไรได้ อันนี้เพิ่งไปสำรวจมา ไม่เห็นทำอะไรได้นะครับทั้งหมด เอ้า เหี้ยเรียบร้อย เยี่ยมเลยเผลอคราฟเยอะไปหน่อย จะเอาไงดีวะ เอาอันนี้ไปทำเป็นเสาบ้านดีกว่า เสาบ้าน หนึ่งสองสาม นี่จะพอไหม หนึ่งสอง สาม แล้วก็ นี่ก็เป็นสี่ สร้างบ้านแบบนั้นเหมือนกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องกินอาหารก่อน กระบองไม้มันทำเพื่ออะไรฮะ ไม่เคยทำบ้านแบบนี้นะ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม้หมดเลย ไม้นี่มันทำอะไรไม่ได้ งั้นก็แบบเอาไงดีวะ เอานี้ดีกว่า เชื้อเพลิง เนี่ยฟ้าผ่า ไม้จะพอไหม โอเคพองั้นนอนดีกว่า ฮะ วันนี้ตอนเช้าเหรอ แปลว่าฝนตกไม่หาย ถ้าไม่ค้างก็หายนะ มิวไม่หาย แต่ว่าต้องอยู่จนฝนจะหยุดตก สินะ ตะกี้โปรแกรมมันโหลดนะอ่างั้นผม อันนี้คือบ้านที่ผมสร้างเสร็จแล้วนะเนี่ย เนี่ยรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เสียงในเกมเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าน่าน่าจะมีนะ เออ ตอนนี้ก็ผมยังสร้างไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะก็อืม งั้นตกแต่งเพิ่มเติมตรงข้างๆประมาณนี้ และอ่า ตกแต่งเพิ่มแค่นี้กันนะ คือผมตกแต่งได้แค่นี้ ที่เหลือก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคน่าจะเปิดไมค์อะ นกกระจอกเทศค่อยเลี้ยงเหี่ยกันนะอืม มีอะไรมั่งอะ เออต้องตัดไม้เพิ่ม เออขวานไม่มีอ่ะ เอองั้นค่อยทำ part หน้าแล้วกันนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมก็ตัดต่อได้ดีฮะ ก็ทุกคนก็อย่าว่านะคือผมเพิ่งหัดตัดต่อในคอมงั้นก็ ก็โอเคโอเคแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันทุกคน <laughs>
Tell me where the freaks at.